ราศีมีน เกิดวันที่ สิบหก มีนาถึง สิบห้า เมษา เรามาดูอุปนิสัยและไม้มงคลที่ควรปลูกสำหรับชาวราศีมีนกันนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนฉลาด มีความเป็นอัจฉริยะทางด้านความคิด มีน้ำใจ อบอ้อมอารีอ่อนโยน มีความทะเยอทะยาน เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนเหมาะที่จะปลูกไม้มงคลตัวไหนบ้าง ไม้มงคลที่ควรปลูกนะคะ ก็จะมีกล้วยไม้ กล้วยไม้เนี่ยปลูกไว้เพื่อว่าให้ประทับใจแก่บุคคลทั่วไป ทำให้คนในบ้านมีจริยธรรม เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าก็ทำให้คนราศีมีนเนี่ยสดใสเบิกบาน ชีวิตที่รุ่งเรือง มีความสุขนะคะ ต้นวาสนาเนี่ยเหมือนเป็นต้นที่ไม้เสี่ยงทายนะคะ ถ้าใครปลูกแล้วเจริญรุ่งเรืองสวยงามเนี่ยก็แสดงว่าจะทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขสมหวัง ให้โชคให้ลาภ ยิ่งออกงามๆเลยนะคะ ยิ่งดีเลยค่ะ ต้นโมก ต้นโมกเนี่ยเหมาะแก่ชาวราศีมีนก็เพื่อที่ว่าเสริมบารมี คุ้มครองให้ลูกหลานบริวารอยู่เย็นเป็นสุข จะมีสามอันนะคะ เดี๋ยวจะมีต้นที่เสริมพลังทั้งสามอันเลย ให้พลังแก่ราศีมีน ก็จะมีโมก มีกล้วย กล้วยเนี่ยมันจะเป็นมีลูกใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับเป็นบริวารให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกัน เสริมพลังให้แก่ชาวราศีมีนเลย ส่วนมะม่วง มะม่วงก็เหมือนกันเลยค่ะ คุ้มครอง เสริมบารมีให้กับลูกลูกหลานเหมือนกัน ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ